สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Siam WarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้ เราจะพูดถึงประเด็นร้อนที่สั่นสะเทือนเวทีภูมิรัฐศาสตร์เมื่อรัสเซียส่งสัญญาณว่ากรีนแลนด์อาจโหวตเข้าร่วมรัสเซียคำกล่าวนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำลอยๆ แต่เป็นหมากยุทธศาสตร์ที่สะท้อนการแข่งขันอำนาจในอาร์กติกพื้นที่ที่เคยเงียบงันกำลังกลายเป็นศูนย์กลางความตึงเครียดระดับโลกกรีนแลนด์ไม่ได้เป็นแค่ดินแดนน้ำแข็ง แต่คือจุดยุทธศาสตร์ที่ควบคุมเส้นทางเดินเรือ อาใหม่ทรัพยากรหายากและระบบความมั่นคงของซีกโลกเหนือการหยิบยกแนวคิดการลงประชามติ คือการใช้กฎหมายและการเมืองเป็นอาวุธ เพื่อท้าทายอิทธิพลของสหรัฐและ NATO โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียวนี่คือรูปแบบสงครามยุคใหม่ที่คำพูดการสื่อสารและสัญญาณทางการเมืองกลายเป็นแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์เมื่ออาร์กติกกลายเป็นเวทีแข่งขันของมหาอำนาจ โลกกำลังเห็นชัดเจนว่าเส้นแบ่งระหว่างการเมืองและการทหารนั้นเลือนรางลงทุกวัน และกรีนแลนด์คือหนึ่งในหมากสำคัญของเกมอำนาจโลกที่กำลังเดินหน้าอย่างเงียบงัน กรีนแลนด์ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในศตวรรษที่ 21 แม้จะมีประชากรน้อยและสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย แต่ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของกรีนแลนด์กลับตั้งอยู่ในจุดที่เชื่อมโยงมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือกับอาร์กติก โดยตรงทำให้ดินแดนแห่งนี้กลายเป็นจุดควบคุมเส้นทางการเดินเรือเส้นทางการบินและระบบความมั่นคงของซีกโลกเหนืออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคที่น้ำแข็งอาร์กติกละลายมากขึ้นจากภาวะโลกร้อนเส้นทางเดินเรือใหม่อย่าง Northern Sea Route และ Transpolar Route เริ่มมีบทบาทเชิงพาณิชย์และเชิงทหารมากขึ้นกรีนแลนด์จึงกลายเป็นเหมือนประตูสำคัญที่สามารถเฝ้าระวังควบคุมหรือสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของเรือและเครื่องบินระหว่างยุโรปอเมริกาเหนือและรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้กรีนแลนด์ยังมีบทบาทสำคัญในระบบเตือนภัยล่วงหน้าทางทหารโดยเฉพาะเรดาร์ตรวจจับขีปนาวุธข้ามทวีปซึ่งเป็นหัวใจของยุทธศาสตร์การป้องปรามนิวเคลียร์ของสหรัฐและพันธมิตร NATO ฐานทัพและระบบเรดาร์ในกรีนแลนด์สามารถตรวจจับการยิงขีปนาวุธจากรัสเซียได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นทำให้ดินแดนนี้ไม่ใช่เพียงพื้นที่ห่างไกลแต่ นับเป็นด่านหน้าแห่งความมั่นคงระดับโลกในด้านทรัพยากรธรรมชาติกรีนแลนด์ถือครองแร่หายากจำนวนมากทั้งแร่โลหะหายากที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดระบบอาวุธสมัยใหม่และอุตสาหกรรมอวกาศรวมถึงทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเต็มที่ การควบคุมหรือมีอิทธิพลเหนือกรีนแลนด์จึงหมายถึงการเข้าถึงทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถกำหนดทิศทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของโลกในระยะยาวเมื่อมหาอำนาจต่างมองเห็นคุณค่าเชิงทรัพยากรนี้ความสนใจทางการเมืองและการทหารต่อกรีนแลนด์จึงเพิ่ม นำมาขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งกรีนแลนด์ยังมีสถานะพิเศษในเชิงการเมืองโดยเป็นดินแดนปกครองตนเองภายใต้ราชอาณาจักรเดนมาร์กแต่มีอัตลักษณ์วัฒนธรรมและความต้องการทางการเมืองของตนเองสถานะที่ไม่ใช่รัฐเอกราชเต็มรูปแบบนี้เปิดช่องให้มหาอำนาจภายนอกใช้วาทกรรมเรื่องสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตตนเองของประชาชนเป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งสามารถถูกนำมาใช้เพื่อสร้างแรงกดดันหรือความชอบธรรมในเวทีระหว่างประเทศได้ในมุมมองเชิงทหารกรีนแลนด์ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการควบคุมอากาศและทะเลในอาร์กติกฐานทัพหรือสิ่งอำนวยความสะดวก ทางทหารในพื้นที่นี้สามารถสนับสนุนปฏิบัติการทางอากาศระยะไกลการลาดตระเวนเรือดำน้ำและการเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวของกองกำลังฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในบริบทของการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งอาร์กติกกลายเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดในการโจมตีข้ามทวีป เมื่อเทคโนโลยีทางทหารพัฒนาอย่างรวดเร็วระยะทางและเวลาในการตอบสนองกลายเป็นปัจจัยสำคัญกรีนแลนด์จึงยิ่งทวีความสำคัญในฐานะจุดยุทธศาสตร์ที่ช่วยลดช่องว่างด้านเวลาและเพิ่มความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ให้กับผู้ที่มีอิทธิพล เหนือพื้นที่นี้นอกจากนี้กรีนแลนด์ยังเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันอำนาจในอาร์กติก ซึ่งไม่ใช่เพียงการแข่งขันด้านทหาร แต่รวมถึงการแข่งขันด้านกฎหมายระหว่างประเทศการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และการอ้างสิทธิ์เหนือไหล่ทวีปการมีบทบาทในกรีนแลนด์ช่วยให้มหาอำนาจ สามารถเสริมความชอบธรรมในการมีส่วนร่วมในกิจการอาร์กติก และกำหนดกติกาของภูมิภาคนี้ในอนาคตในภาพรวมกรีนแลนด์จึงไม่ได้เป็นเพียงดินแดนน้ำแข็งที่ห่างไกล แต่เป็นจุดตัดของยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงเศรษฐกิจเทคโนโลยีและการเมืองระหว่างประเทศที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนดุลอำนาจของโลกหากใครก็ตามสามารถสร้างอิทธิพลหรือควบคุมพื้นที่นี้ได้ก็ย่อมมีแต้มต่อสำคัญในเกมอำนาจระดับโลกที่กำลังทวีความเข้มข้นขึ้นอย่างต่อเนื่อง การใช้วาทกรรมทางการเมืองของรัสเซียในเวทีระหว่างประเทศถือเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพสูงในยุคสงครามสมัยใหม่โดยเฉพาะในบริบทที่การเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงมีต้นทุนสูงและเสี่ยงต่อการลุกลามเป็นความขัดแย้งระดับโลกรัสเซียจึงเลือกใช้ถ้อยคำคำประกาศและสัญญาณทางการเมืองเพื่อสร้างแรงกดดันต่อคู่แข่งโดยไม่ต้องเคลื่อนกำลังทหารขนาดใหญ่วาทกรรมเหล่านี้มักถูกออกแบบมาอย่างมีชั้นเชิงเพื่อสร้างความคลุมเครือความไม่แน่นอนและความกังวลในหมู่ฝ่ายตรงข้ามทำให้ประเทศคู่แข่งต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการประเมินสถานการณ์และเตรียมการรับมือแม้จะยังไม่มีการกระทำทางทหารจริงก็ตามในกรณีของกรีนแลนด์การพูดถึงแนวคิดเรื่องการลงประชามติหรือความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองไม่ได้หมายความว่ารัสเซียมีแผนปฏิบัติการทางทหารในทันทีแต่เป็นการส่งสัญญาณว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้ปลอดภัยหรืออยู่ภายใต้อิทธิพลของฝ่ายตะวันตกอย่างมั่นคงอีกต่อไปวาทกรรมลักษณะนี้มีเป้าหมายเพื่อเขย่าความเชื่อมั่นของสหรัฐและ NATO รวมถึงกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงภายในประเทศที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจนำไปสู่ความแตกแยกทางการเมืองและความไม่เป็นเอกภาพในเชิงยุทธศาสตร์รัสเซียยังใช้วาทกรรมทางการเมืองเป็นส่วนหนึ่งของสงครามข้อมูลข่าวสารโดยการเผยแพร่แนวคิดผ่านสื่อระหว่างประเทศสื่อทางเลือกและแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อสร้างกรอบการรับรู้ใหม่ให้กับสาธารณชนวาทกรรมเหล่านี้มักถูกนำเสนอในลักษณะที่เน้นหลักการสิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองของประชาชนความไม่เป็นธรรมทางประวัติศาสตร์หรือการปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของชาติซึ่งช่วยสร้างภาพลักษณ์ว่าการเคลื่อนไหวของรัสเซียเป็นเรื่องชอบธรรมและสมเหตุสมผลในสายตาของบางกลุ่มเมื่อแนวคิดเหล่านี้ถูกเผยแพร่อย่างต่อเนื่องก็สามารถลดแรงต่อต้านจากนานาชาติและเพิ่มพื้นที่ทางการเมืองให้รัสเซียสามารถขยับหมากในอนาคตได้ง่ายขึ้นอีกมิติหนึ่งของวาทกรรมทางการเมืองคือการใช้คำพูดเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้ามการประกาศหรือแสดงความเห็นที่ดูรุนแรงหรือเกินจริงในบางครั้งเป็นวิธีการประเมินว่าคู่แข่งจะตอบสนองอย่างไรทั้งในเชิงการทูตการทหารและการสื่อสารสาธารณะหากปฏิกิริยาออกมาอ่อนหรือไม่เป็นเอกภาพรัสเซียก็จะรับรู้ว่ามีช่องว่างเชิงยุทธศาสตร์ให้ขยายอิทธิพลต่อไปในทางกลับกันหากเกิดแรงต้านที่รุนแรงวาทกรรมเหล่านั้นก็สา มารถถูกลดระดับหรือปรับเปลี่ยนได้โดยไม่สูญเสียทรัพยากรทางทหารใดๆนี่คือความได้เปรียบของการใช้คำพูดแทนการใช้กำลังนอกจากนี้วาทกรรมทางการเมืองยังช่วยให้รัสเซียสามารถกำหนดวาระการสนทนาในเวทีระหว่างประเทศเมื่อประเด็นอย่างกรีนแลนด์ถูกหยิบยกขึ้นมาสื่อและนักวิเคราะห์ทั่วโลกจะเริ่มถกเถียงถึงความเป็นไปได้ผลกระทบและความชอบธรรมซึ่งทำให้รัสเซียกลายเป็นศูนย์กลางของการสนทนาและบังคับให้ฝ่ายอื่นต้องตอบสนองตามกรอบที่รัสเซียตั้งไว้แม้การตอบโต้จะเป็นการปฏิเสธหรือคัดค้านแต่ก็ยังเป็นการยอมรับโดยปริยายว่าประเด็นนั้นมีความสำคัญและควรค่าแก่การพิจารณาในเชิงจิตวิทยาวาทกรรมลักษณะนี้ยังสร้างแรงกดดันต่อผู้นำทางการเมืองของฝ่ายตรงข้ามเพราะต้องเผชิญกับคำถามจากสาธารณชนและสื่อภายในประเทศเกี่ยวกับความมั่นคงและอธิปไตยการที่ต้องออกมาชี้แจงหรือยืนยันจุดยืนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางการเมืองและลดพื้นที่ในการกำหนดนโยบายเชิงรุกเมื่อเวลาผ่านไปความกดดันสะสมเหล่านี้สามารถส่งผลต่อการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาวได้โดยไม่จำเป็นต้องมีการปะทะทางทหารเกิดขึ้นจริงวาทกรรมทางการเมืองของรัสเซียจึงไม่ใช่ เพียงถ้อยคำหรือการข่มขู่แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ผสมผสานที่เชื่อมโยงการเมืองการทูตข้อมูลข่าวสารและจิตวิทยาเข้าด้วยกันเพื่อบรรลุเป้าหมายเชิงอำนาจในระบบระหว่างประเทศที่ซับซ้อนและเปราะบางมากขึ้น สหรัฐอเมริกาและองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือ NATO มองกรีนแลนด์เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดต่อโครงสร้างความมั่นคงของซีกโลกเหนือมาอย่างยาวนานเนื่องจากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของกรีนแลนด์ตั้งอยู่ในแนวเส้นทางที่สั้นที่สุดระหว่างทวีปอเมริกาเหนือกับรัสเซียและยุโรปเหนือทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นแกนกลางของระบบเตือนภัยล่วงหน้าและการควบคุมอาร์กติกในเชิงทหารสำหรับสหรัฐกรีนแลนด์ไม่ได้เป็นเพียงดินแดนห่างไกลภายใต้การปกครองของเดนมาร์กแต่เป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายป้องกันประเทศที่เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ การป้องปรามนิวเคลียร์โดยตรงฐานทัพอากาศตูลีซึ่งตั้งอยู่ในกรีนแลนด์เป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักของระบบเรดาร์เตือนภัยขีปนาวุธข้ามทวีป ระบบดังกล่าวสามารถตรวจจับการยิงขีปนาวุธจากรัสเซียผ่านเส้นทางอาร์กติกได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นช่วยเพิ่มเวลาในการตัดสินใจและการตอบโต้ซึ่งเป็นหัวใจของสมดุลแห่งความหวาดกลัวในยุคสงครามนิวเคลียร์สำหรับ NATO กรีนแลนด์เป็นด่านหน้าที่ช่วยเชื่อมโยงการป้องกันร่วมกันของประเทศสมาชิกในยุโรปกับสหรัฐอเมริกาทำให้การคุ้มครองพื้นที่แอตแลนติกเหนือมีความต่อเนื่องและเป็นระบบมากขึ้นในบริบทของการแข่งขันอำนาจกับรัสเซียที่กลับมารุนแรงอีกครั้งอาร์กติกถูกมองว่าเป็นแนวรบใหม่ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงเนื่องจากเส้นทางอาร์กติกเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดสำหรับการเคลื่อนที่ของขีปนาวุธเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์และเรือดำน้ำนิวเคลียร์การมีจุดควบคุมและเฝ้าระวังในกรีนแลนด์จึงช่วยลดความเสี่ยงจากการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวและเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบป้องกันแบบบูรณาการของ NATO นอกจากนี้กรีนแลนด์ยังมีบทบาทสำคัญต่อการควบคุมทะเลและน่านฟ้าในแอตแลนติกเหนือเส้นทางเดินเรือระหว่างอเมริกา เหนือกับยุโรปเป็นเส้นเลือดหลักทั้งด้านเศรษฐกิจและการทหารการรักษาความมั่นคงของเส้นทางเหล่านี้เป็นภารกิจหลักของ NATO มาโดยตลอดการมีอิทธิพลและความร่วมมือด้านความมั่นคงในกรีนแลนด์ช่วยให้สหรัฐและพันธมิตรสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของกองเรือรัสเซียโดยเฉพาะเรือดำน้ำที่อาจออกจากฐานในคาบสมุทรโคลาเข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกการตรวจจับและติดตามเรือดำน้ำเหล่านี้ตั้งแต่ระยะแรกมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในเชิงเทคโนโลยีกรีนแลนด์ยังเป็นพื้นที่เหมาะสมสำหรับการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ขัด ผลสูงไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับระยะไกลระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมหรือโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับปฏิบัติการอวกาศและไซเบอร์ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรับรู้สถานการณ์หรือ situational awareness ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในสงครามยุคใหม่ที่การตัดสินใจต้องอาศัยข้อมูลที่รวดเร็วและแม่นยำสำหรับสหรัฐการรักษาความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีและข้อมูลข่าวสารในอาร์กติกถือเป็นเรื่องจำเป็นต่อการคานอำนาจกับรัสเซียและจีนที่เริ่มแสดงบทบาทในภูมิภาคนี้มากขึ้นนอกจากนี้กรีนแลนด์ยังมีมิติทางการเมืองและเชิงสัญลักษณ์ต่อ ความเป็นเอกภาพของ NATO การที่ดินแดนแห่งนี้ยังคงอยู่ในกรอบอิทธิพลของฝ่ายตะวันตกสะท้อนถึงความสามารถของ NATO ในการปกป้องผลประโยชน์ร่วมกันและรักษาระเบียบความมั่นคงแบบเดิมในภูมิภาคอาร์กติกหากเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือการลดบทบาทของฝ่ายตะวันตกในกรีนแลนด์จะถูกมองว่าเป็นการสั่นคลอนความน่าเชื่อถือของ NATO และอาจกระตุ้นให้รัสเซียขยายอิทธิพลในพื้นที่อื่นต่อไปในมุมมองของสหรัฐกรีนแลนด์ยังเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดการป้องกันแบบชั้นลึกที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงพรมแดนของประเทศตนเองแต่ขยายออกไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์ ที่สามารถสร้างกันชนและเพิ่มเวลาในการตอบสนองต่อภัยคุกคามการลงทุนด้านความมั่นคงและความร่วมมือกับเดนมาร์กและรัฐบาลกรีนแลนด์จึงไม่ใช่เพียงเรื่องทวิภาคีแต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ระดับโลกที่เชื่อมโยงยุโรปอเมริกาเหนือและอาร์กติกเข้าด้วยกันภายใต้บริบทที่การแข่งขันอำนาจโลกทวีความซับซ้อนและเทคโนโลยีทางทหารพัฒนาอย่างรวดเร็วกรีนแลนด์จึงถูกมองโดยสหรัฐและ NATO ว่าเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาดุลอำนาจความมั่นคงและเสถียรภาพของระบบความมั่นคงระหว่างประเทศในศตวรรษที่ 21 แนวคิดเรื่องการลงประชามติถูกใช้ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศมาอย่างยาวนานในฐานะเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้กับการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเมืองของดินแดนหรือประชากรกลุ่มหนึ่งหลักการพื้นฐานของการลงประชามติคือการอ้างอิงสิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองของประชาชนซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับการยอมรับในกฎหมายระหว่างประเทศและกฎบัตรสหประชาชาติเมื่อใดก็ตามที่มีการกล่าวอ้างว่าประชาชนในพื้นที่หนึ่งต้องการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเองการลงประชามติจึงถูกนำเสนอในฐานะกระบวนการที่ดูเป็นประชาธิปไตยโปร่งใสและสะท้อนเจตจำนงค่ะ องค์ประชาชนโดยตรงอย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติแนวคิดนี้มักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากกว่าการสะท้อนเจตจำนงอย่างแท้จริงโดยเฉพาะในบริบทของการแข่งขันอำนาจระหว่างรัฐมหาอำนาจการหยิบยกเรื่องการลงประชามติขึ้นมาไม่ได้เป็นเพียงประเด็นด้านสิทธิของประชาชนแต่เป็นกลไกเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจและสร้างความชอบธรรมให้กับการขยายอิทธิพลของรัฐภายนอกได้ในหลายกรณีการพูดถึงการลงประชามติยังไม่จำเป็นต้องนำไปสู่การจัดกระบวนการจริงแต่เพียงแค่การหยิบยกแนวคิดนี้ขึ้นมาก็เพียงพอที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือน ทางการเมืองและกฎหมายในระดับนานาชาติแล้วเพราะเมื่อคำว่าประชามติถูกกล่าวถึงการโต้แย้งจะถูกย้ายจากมิติของอธิปไตยรัฐไปสู่มิติของสิทธิประชาชนซึ่งเป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนและตีความได้หลากหลายการใช้กรอบความคิดนี้ทำให้ฝ่ายที่ถูกท้าทายต้องเผชิญกับภาวะลำบากใจทางการเมืองเนื่องจากการคัดค้านการลงประชามติอาจถูกมองว่าเป็นการละเมิดหลักประชาธิปไตยหรือสิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองแม้ในความเป็นจริงจะมีข้อกังวลด้านความมั่นคงกฎหมายหรือการแทรกแซงจากภายนอกก็ตามในบริบทของภูมิรัฐศาสตร์การลงประชามติยังสามารถถูกใช้เป เห็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ความชอบธรรมในสายตาของประชาคมโลกรัฐที่สนับสนุนหรือผลักดันแนวคิดนี้มักนำเสนอว่าตนเองเพียงเคารพเสียงของประชาชนในพื้นที่ขณะที่บทบาทของรัฐภายนอกถูกลดทอนให้ดูเหมือนเป็นเพียงผู้สนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยวิธีการนี้ช่วยลดแรงกดดันจากการวิพากษ์วิจารณ์ระหว่างประเทศและเปิดพื้นที่ให้เกิดการถกเถียงทางกฎหมายที่ยืดเยื้อซึ่งมักเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสถานะเดิม เพราะความคลุมเครือและความล่าช้าในกระบวนการระหว่างประเทศสามารถถูกใช้เป็นเวลาในการสร้างข้อเท็จจริงใหม่บนพื้น ดินหรือในเชิงการเมืองนอกจากนี้การลงประชามติยังมีมิติด้านจิตวิทยาและข้อมูลข่าวสารการสื่อสารอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการลงประชามติสามารถสร้างความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้หรืออย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ชอบธรรมทำให้ทัศนคติของประชาชนทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไปแนวคิดที่เคยถูกมองว่าเป็นเรื่องสุดโต่งอาจกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างปกติในเวทีสาธารณะซึ่งเป็นชัยชนะเชิงวาทกรรมของฝ่ายที่หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาในหลายกรณีการลงประชามติยังถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความแตกแยกภายในรัฐที่ครอบครองดินแดนนั้นอยู่เพราะการถกเถียงเรื่องสิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองมักกระตุ้นให้เกิดความเห็นต่างทางการเมืองสังคมและวัฒนธรรมความแตกแยกเหล่านี้สามารถลดความเป็นเอกภาพในการกำหนดนโยบายของรัฐและทำให้การตอบสนองต่อแรงกดดันจากภายนอกอ่อนแอลงในมิติทางกฎหมายการอ้างการลงประชามติยังเปิดพื้นที่ให้เกิดการตีความกฎหมายระหว่างประเทศอย่างหลากหลายเนื่องจากแม้หลักการสิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองจะได้รับการยอมรับแต่ก็ยังต้องสมดุลกับหลักการอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐการถกเถียงระหว่างสองหลักการนี้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนและตายตัวทำให้กลายเป็นสนามต่อสู้ทางกฎหมายและการทูตที่ซับซ้อนเมื่อรัฐมหาอำนาจมีทรัพยากรและอิทธิพลมากพอ การยืดเยื้อของการถกเถียงนี้มักเอื้อประโยชน์ต่อฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสถานะเดิมมากกว่าฝ่ายที่ต้องการรักษาไว้ในภาพรวมการใช้แนวคิดเรื่องการลงประชามติเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมจึงไม่ใช่เพียงกระบวนการประชาธิปไตยตามอุดมคติแต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนซึ่งเชื่อมโยงกฎหมายวาทกรรมสิทธิประชาชน และอำนาจรัฐเข้าด้วยกันอย่างแนบแน่น